สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาครัวคุณโจ้ครับ ได้เมนูหยังน้อ
เชฟโจ้
ไปว่าพวกนี้
กินได้เหรอ
ยังบ่ทันได้ฮอดเวลา
กินอะไรกี่ทุ่มกว่าๆ
โอ้ แต่มากกับหลานไปไดน้อเนี่ยวะ โอ้ หลานอยู่อยู่วะ แต่หมากไปวะ
มา มาเด้อ
เอ้า โจ้มาหันเลย
บ่เอาอย่างงี้บ่
หั่นนะ
หั่นครึ่งเด้อ
อย่าครึ่งก็เอาจักสามไป
ได้ดอก เออ เอา ที่พ่อเอาเขียงกับมีด
โอ้ หว่านแหเนี่ยมันคือหมานนั่นได้แต่ปลาคอปลาดุกปลานิลได้
นั่นนี่แหละแนวคนหมาน
แก้วครับ แก้ว แก้ว
ในร้านหั่นสามส่วน
มาเลย
หั่นสามส่วน โอ้ น้ำไหม หอมใช่ปะ ถ้าใส่กระชายลงไปในตำน้ำพริกน้ำยานมจีนได้เลยนะ ผัดใส่กระชาย นมจีนกินได้เลย
เดี๋ยวมื้อเย็นท่านนมเส้นในของเจ้าภาพเหลือจังขอเราไป อีพ่อ อีพ่อ
ไม่ได้คนเดียวเก่านะ
อีพ่อ เจ้าเห็นปลารดแห้งยัง
โอ้ บ่กล้าซื้อมา
หลังนั้นเนี่ย เอ้า เฮามักเนาะ เฮามักเนาะ
ตัว 60 บาทเนาะ บักบอยว่าจากบาทบอย 60 บาทเนาะ ห้าตัวเนาะ
ไม่ 60 บาท
โอ้ ตัวเสียทำ 2 นิ้วเลยเนาะ
โอ้ เห็นแล้ว อ๋อ นั่งเบิ่ง ผมจะไปถามมัน มันไม่ 20 บาท ไปซื้อเลย
โอ้ 20 บาทเอง
บักบอยว่า 60 บาทเขานะ โอ้ ผมซื้อมานี่ นั่งมึงเขาย้ายเอาเงินให้เขาเนาะ เอาเงินให้เขา
ปลารดหายากด้วย
20 บาทเนาะ สองใบ 120 บาทเนาะ
ไม่ 120 แล้ว ไม่ 60 เนาะ
โอ้ ตาย
มันก็ขายดีอยู่
เฮามักเท่าไหร่ก็ซื้อตัว เฮามักไหม
โอ้ มันขายแพงโพด
เอา ใจอยากให้ขายเท่าไหร่
มันมีห้าตัว มันมีตัวน้อย ตัวน้อยเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ย
ไม่เอาโต
ไปกินแม่ง
ปลาทั้งที่มักต่อมักเนาะ หากบ่กินเนาะ
ไม่ได้ไปหากันซื้อรถ
ป้าเดี๋ยวผมมีไปต่อเพิ่น 40 บาทนะ 40 บาทนะ
เครื่องโลไหม 60 บาท
ไปต่อเพิ่น 40 บาทนะ
60 บาทมันไม่สามห้าตัวเนี่ย
ตัวเราอยากกินเราก็ต้องซื้อของแซ่บเลยบ่
เอา ถ้าเรารัก ถ้าเราชอบเนี่ย เท่าไหร่ก็ไม่แพงแล้ว
เครื่อง 23 ใบอยู่วันละปลารดหกตัว เพราะมันก็เหลือตัวน้อย
เอา ตั้งแต่สมัยไอ้คิม สมัยไอ้คิมกินเบียร์ เจ้าจำได้บ่
ร้อนๆ น่ะ
สร้างขวดนึงน่ะ 80 บาทอ่ะ อยู่หมอชิตอ่ะ เนี่ย สั่งไอ้คิมอ่ะ
หอมบ่อยปะ หอมบ่ ตาแดนหอมบ่ หอมบ่
หอม หอมอะไร หอมอะไร หอมอะไร
มากินแล้วตอนเช้า
80 บาทยังซื้อกิน มาแต่แซ่บ
ไอ้คิม อาจารย์เจ้าก็เป็นกันนะ ไอ้เอส ไอ้เอสดูอาจารย์หน่อย ไอ้เอส
ฮะ
แม่หัวหน้าให้ท้าอย่าไปบ้านเด้อ
ได้แล้ว
หัวหน้าให้ท้าน่ะ
ไปแสดงลิเก
หัวหน้า
แม่ลูกไผ่
ท้าให้เบิดทางไปบ้านเด้อ
แม่บอกเออโอเคเขาไม่กลับบ้านเนาะ
ออกจากบ่หลับบ่นอนแล้วไปอยู่กับไอ้ยายแหลมเด้อไปอยู่ตลกเด้อเจ้าอ่ะ
อันนี้เราดีแล้วนะ เราเป็นเสาเรานะถ้าเราเป็นเสานะเมื่อใดผู้ใดเรานี่ขึ้นไปที่ย่างขึ้นไปซื้อน่ะ
โอ้
เออขึ้นไปมั่วๆนะขึ้นไปแยกไม้เขาลอก เออนี่เราเขาเหล่าซื้อน่ะ
เฮ้ยนี่มา
ครับผมใส่ปลา
ร้องเพลงตัวไหนเขาไอ้ไงหลัง
ได้ปลาร้าสดมาแซ่บไหล
แค่
ต้มปลาครับต้มปลา
โอ้ยยืนต้มปลาเลยหมอปลาหมอปลาต้มปลา
ร้องเพลงมาหงายหลังแค่
หาซื้อกระปุกมาใส่ปลาร้านั่นมันเหลือไหลซื้อกระปุกน้อย
นี่เขาวงกตสลับซับซ้อน
จีบได้บ่จีบได้บ่
ได้อยู่บ้าง
คนพุ่นไหม
ว่าง
คนนั้นไหม
คนไหนบ้าจีคนนั้นเขามีเมียแล้วมีได้แล้วป่ะ
มีเมียแล้วก็เอาขอเบอร์นะจ้า
เอาแล้วเอาแล้ว
ขอเบอร์นะจ้าไอ้บอมากแล้วจ้า
ขอบัว
มักได้บ่
อ้าวอีบ้าโอ้ยบ้า
ซื้อยังไงแม่ทุกที่เนี่ยยังไงอ่ะ
ตัวน้อยๆเลย
อ่ะซ้อกุ้งไอ้จีไหนแกขาดไปแล้วแต่ซื้อจีไหนมาเป็นเยอะจาก2-3 โลเนี่ยตัวน้อยตัวใหญ่เด้อ
บอไอ้
อันนี้โตเข้าเอง
เปล่าซื้อมาให้เนี่ยผมเคยซื้อสีแดงให้จักเทือแต่ได้สีแดงมาจากไหน
ซื้อมั้ง
ซักผู้ใดเอามาใส่กระต่ายแกไปแกเอาไปซัก
บอเจ้าของเป็นสีน้ำตาลจะมาเถียงจะมาเถียงเนี่ยผู้ซื้อให้
นี่คนซัก
ผมเป็นคนซัก
บอเก็บถิ่นมาน้ำสีแดงตัวเก้านะสีแดงเลือดหมู
นั่นน่ะดูต้องไปเช็คดูว่ามีก่อนนะตากห้อยอยู่ข้างล่างน่ะ
นี่ซักมาไม่มันมานี่ นี่ มีได้เชฟโจ้ซัก
เอาขอเบอร์หน่อย
ไม่ให้
ขอเบอร์นะจ้า
ไม่ให้
โอ้โหซักลายมันสิเจ็บสักคนมองโอ้ยเขาให้ของใจคิดว่าเปิดบอกเปิดบอลเบิ่ง
เปิดบอลที่ไหนดีมันบ่เปิด สแลด โอ้อ๋อโอ้เสือสมิง
เอาไหมเอา
โอ้โอ้ตาย่านตาย่านอย่าไปเปิดแล้ว อุ้ยแห้งย่านผีมึงอะ โอ้ยหากินคนนะ
มันนั่งเงี้ย เงี้ยเงี้ยตื่นเหรอน้ำมันขึ้นอ่ะ อันนี้สี่โตไปใส่เบิร์ด
อยู่ที่เนี่ยเบิร์ดเนี่ยอยู่เนี่ยแหละในสองกระตาเนี่ย
ห่อนี้สี่โตห่อนี้สี่โตมีแต่ตัวยังไง
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยตัวนึงอ่ะ
ลิง
เออ
ซื้อใส่แอลมาเมื่อไหร่ก็ว่าอย่างนั้น ห้ามรบกวนได้จะขึ้นรวดแล้วห้ามรบกวนเด็ดขาดวันนี้เสียดเป็นชี้ สิมานอนนี่ปะ โจนอนน้ำไหน
ฮะ นอนด้วย ว่าดี เอ๊ะกลับกล้องมองได้เนาะเนี่ยนะกลับ
ไปบ้านอยู่หมองอื่นก็เลยเด้อ อายผู้ยังอายคนเด้อเว้ย
รอเดือดจักหน่อยก่อน
เขาว่ามีเขากันนี่น้ำอยู่
บ่ให้มึง
กำลังแล้วกำลังแล้วหมอนี่มันเดือด
อ่า
ไอ้บดอิจฉา
อิจฉา
อิจฉาเลย
หักคอ
แต่มึงกับมึงสั่นแกมึงสั่นกับเนี่ย
สั่น
โอ้อย่าหันมาแต่ทางนี้หลายเอา
ใครหำฟาด
เจ้าเป็นตัวท็อปในช่องไหมล่ะเจ้าเป็นตัวท็อปในช่องไหมล่ะ
ตั้งเนาะ
อย่าฉาย
ไม่อย่าฉาย เขาไม่อย่าฉายเนาะ
อิจฉา
มึงจะตายแล้ว
ดีนะคนเขาฮักกันไว้หน่อยวะเออฮักกันดีกว่าซังกันไว้หน่อย เออ เออ
โอ้ก็อย่าหันมาแต่ตรงนี้หลายเอา หันไปทางอื่นแล้ว
โอ้แม่ไปบอกพี่น้องมัน
บอกว่าจังได บ่ต้องเว้าไปบ่ทั้งอื่นไป
โอ้แม่มีหมาเป็นเพื่อนเด้อ นั่นเนี่ยดีกว่ามีเพื่อนหมาหมาเนี่ยแม่ แต่สำหรับมึงสำหรับมึงมันโมเมนต์เนี่ย มึงคือเพื่อนรักเลยเนี่ย
เพื่อนฮักหลับเนี่ยโหด
โอ้โหสัตว์นรก เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ